มหาสังฆทานครั้งประวัติศาสตร์ 37 ปี มหาวิทยาลัยรามคำแหง ตักบาตรพระ 1,111 รูป ต้อนรับเทศกาลเข้าพรรษา ขอเชิญผู้ใจบุญทุกท่าน ร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่คณะสงฆ์กว่า 1,111 รูป เป็นพุทธบูชา ในวันเสาร์ที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2551 เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ ลานพระรูปพ่อขุน มหาวิทยาลัยรามคำแหง กรุณาสวมชุดขาวหรือเสื้อขาวเข้าร่วมพิธี จัดโดยชมรมศิษย์เก่าพุทธศาสตร์ ชมรมพุทธศาสตร์และวัฒนธรรมไทย มหาวิทยาลัยรามคำแหง ร่วมกับชมรมบ้านกัลยาณมิตรแสนสุข สอบถามรายละเอียดได้ที่โทรศัพท์ 0896909720 0835406613